สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะครับ เนื่องจากมีคอมเมนต์มานะก็สำหรับวิดีโอเมื่อวานนี้นะครับ ที่ผมมารีวิวรถนะ ก็หลายคันนะเมื่อวานนี้นะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ คนไหนที่ยังไม่ได้ดูนะ ก็กลับไปดูได้นะครับ ในช่องของช่างบินรถมือสองนะครับ ก็เป็นวิดีโอของเมื่อวานนี้นะนะ อ่าก็วันนี้ตามคอมเมนต์เลยครับนี่นะ ที่มีคอมเมนต์มานะครับ ว่าอยากจะดู Nissan NV นะครับนี่นะ อันนี้ราคา สี่หมื่นแปดพัน นะครับ สี่หมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง เดี๋ยวมาดูนี่ว่ามันจะคุ้มกับราคาหรือเปล่านะครับสำหรับคันนี้นะ ผมก็จะรีวิวกันแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับนะ ไปเพื่อไม่เสียเวลานะอ๋ออย่าลืมนะครับ ขอกำลังใจนิดนึงนะโดยการกดถูกใจก็ได้ใต้คลิปวิดีโอนะ หรือคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะ อยากจะหารถรุ่นไหนอยู่ แล้วก็หารถราคาประมาณเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ ไป ไปดูรถกันเลยดีกว่าเนาะไปครับ มาเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ ก็คันนี้เป็น Nissan NV นะครับเนี่ย Twin Cam นะ ก็ป้ายทะเบียนนะครับบยเก้าเก้าห้าศูนย์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่คอมเมนต์กันเข้ามานะ รถสีน้ำเงินนะครับคันนี้ สีน้ำเงินนะครับ ภาษีนะครับก็สองห้าหกหกนะ เห็นหรือเปล่านะครับ สองห้าหกหกนะ เดี๋ยวจะมาดู รอบๆคันก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเล่มทะเบียนนิดนึงนะครับ ว่าเล่มทะเบียนรถปีไหนนะ มามามาอยู่ข้างในนะครับ นี่นะ เดี๋ยวขอดูเล่มทะเบียนนิดนึงก่อนนะ เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ อืมแอบเห็นภายในละเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเล่มนิดนึงนะครับนี่นะเล่มทะเบียน เอกสารพร้อมโอนนะคันนี้นะกระบะไม่ผุนะ กระบะไม่ผุนะครับ ไม่ได้ติดแก๊สนะครับคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนี่ นะครับ ก็ป้ายทะเบียนนี่ครับของเขาเลยนะ อ่า วันจดทะเบียนนะครับ วันที่สามสิบสิงหาสองห้าสามแปดนะครับบยเก้าเก้าห้าศูนย์นะครับ อ่า นิสสัน เอ็น วี เครื่องพันหกนะครับ สีน้ำเงินนะครับ สีตรงเล่มนะ อืม โอเค มาเดี๋ยวมาดูรอบคันกันดีกว่า เอกสารพร้อมโอนนะคันนี้นะ อืมดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ภายในอยู่ดีๆนี่นะก็ไม่ผุไม่ ไม่สนิมนะครับ อ่าถือว่าโอเคนะ นะครับเดี๋ยว มาดูเช็ดสีด้านล่างสักนิดนึง นะครับ <coughs> นี่ครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับ สีน้ำเงินนะครับอันนี้ใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะรถเล็กนะครับ ราคา สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะ อ่าพ่อค้าแม่ค้านะครับ เดี๋ยวรีวิวรอบคันนะครับ รีวิวภายในแล้วก็ไปลองขับขี่กันเนาะ อ่าเปิดได้เดี๋ยวดู ขอปิดก้มดูอีกสักหนึ่งรอบ คันนี้มียางอะไหล่ด้วยนะครับ โอ้น่ารักเชียว มียางอะไหล่ด้วยนะ เบนซินนะคันนี้ อืมรถเล็กๆมินิมอลนะ ไปเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่า นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูฝั่งคน นั่งข้างนิดนึง นะครับ เอานี่เบาะนี้จะมีนี่ชำรุดหน่อยนะ เดี๋ยวดูด้านหลังหน่อย อืม ให้ดูกันแบบละเอียดละเอียดเนาะ ไปเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่า อ่าเดี๋ยวขอดูเลขไมล์สักหน่อยครับ เลขไมล์ก็อยู่ที่สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ เกียร์ธรรมดานะคันนี้ ไมล์ขึ้นนะครับ อ่าก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ อัตราการเร่งดีนะครับคันนี้ พวงมาลัยไม่กินซ้ายกินขวานะ อืม เร่งแซงนี่ปูดปูดเลย อ่าใครอยากจะมาทดลองขับขี่ดูก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า วิ่งปกตินะ อ่า รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มเก่านะบ้านหนองบัวแก้วนะครับ อืม อ่า อ่าไม่มีปัญหา อัตราการเร่งดีครับ เบรกดีนะ นี่ครับ ไป ไปเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าเนาะ การขับขี่ไม่มีปัญหาละ ครับ สำหรับใครที่อยากจะดูคันไหนเพิ่มเติมเนาะก็กลับไปดูวิดีโอเมื่อวานนี้นะครับท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ดูนะก็ลองไปกดคลิกดูนะครับสนใจคันไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอแล้วผมจะมารีวิวกันแบบละเอียดละเอียดแบบนี้เลยก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะคะเพื่อไม่ให้พลาดก็ให้กดติดตามไว้ เนาะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ